กินอะไรดี
อะไรอะหน่อไม้ปลา
หน่อไม้ผัดปลาทูจ้า อร่อย เอาถุงหนึ่งนะ อร่อยจ้า ร้านนี้มีแต่ของอร่อย อยากกินอะไรกินเลย ข้าวไหม
เอาค่ะ
กี่ห่อ
หนึ่งถุงค่ะ
หนึ่งห่อนะจ๊ะ หนึ่งกระสอบ ข้าวอร่อย ข้าวหนึ่งห่อ จ้าขอบคุณนะจ๊ะ โอเคลูกพี่ใส่โฟมนะ
ก็ไม่ได้ ครับเลย
ใส่โฟม ใส่โฟมเอาอะไรนะ อย่างเดียว อร่อยครับอร่อยร้านนี้ รับรอง มีคุณภาพสูง โอเค ให้500ทอนก่อนครับเป็น765ทอน400 1 2 3 4 475 บาทขอบคุณครับเอาอะไรจ้าแวว
เอาหน่อไม้กับไก่ค่ะ
หน่อไม้กับไก่นะ
ข้าวใส่โฟมแล้วก็ใส่
ไหนจ๊ะ
เอาหน่อไม้แล้วก็ไก่
อย่างละถุง
อย่างละถุงแล้วก็ข้าวใส่ถุง
อ๋อ ไก่ก็จะงง ใจเย็นนะจ๊ะแป๊บนึง หน่อไม้ปลาทูจ้าอันนี้ปลาทู อร่อยเมนูใหม่ เพราะจะทำไตปลาจ้ะก็เลยผิดพลาดบางประการ ก็เลยผัดเลย อร่อยเซ้ยร้านนี้
ทำอะไรก็อร่อย
ทำอะไรก็อร่อยสนุมนี้ไปไหนสนุม
ข้าวถุงนึงด้วยจ้ะ
อ๋อไม่ใช่โฟมเหรอ
ใส่โฟมด้วยเอาให้มัน
ใส่ ถุงด้วยนะ ใจเย็นนะจ๊ะ ไม่ต้องรีบร้อน แต่เร็วๆอ้นหุงข้าวให้หน่อยนะ หุงเลยหุงเลย เอาแวว70 60 บาท 10 บาท
เมื่อวานเราไม่ได้กินอะไร
ข้าวนิ่มนิ่มบอก
ข้าวมาป่ะไม่จำไม่ได้
ข้าวทำแต่ข้าวจอนถุงหนึ่ง อย่างละถุงนะ อันนั่นแหละก็ในถุงอ่ะ ในถุงแหละข้าว เก่าข้าวอันเดิมอ่ะ
ทำไมหนังยางมามุมนี้
หนังยางอยู่นี้ เอาอะไรด้วยนะเมื่อกี้ ปลาหมึก
ต้มนี้
ฮะ
ต้มนี้
ต้ม ปลาหมึกและข้าว
ร้อน
ฮะ
เอาน้ำแข็งให้ร้อนปากอ่ะ
ฝากงานเดี๋ยวนั่งกินก่อนนะ
ร้อนมาก
อะไรนะ ปลาหมึก
หมึกคนเยอะอ่ะ
นุ่มนุ่มอะไรนะนุ่ม
อร่อยทุกอย่างทุกอย่าง
อร่อยครับใครๆเขาก็บอกว่าร้านนี้อร่อย
มีร้านเดียว กลางซอยไม่มีร้านเดียวนี่ทำอะไรเนี่ย
ร้านนี้อร่อย กลางซอยมีร้านนี้ร้านเดียวอร่อย
อันนี้ต้มอะไรเนี่ย
เอาน้ำแข็งให้อบก่อนเถอะ
อันนี้เดี๋ยว
โอ้
90เดี๋ยวนะแป๊บนึง90เดี๋ยวตักน้ำแข็งก่อน
ตักน้ำแข็งให้หนูกันเถอะ
นี่ผัดหน่อไม้ยังใส่มะเขืออีกเหรอ
ฮะ
ผัดหน่อไม้ยังใส่มะเขืออีกเหรอ
ใส่ สูตรใหม่สูตรใหม่ สูตรนี้อร่อย
ไม่กินหรอก
ลองได้ครับ
ไม่กิน ผัดวุ้นเส้นราดข้าว
เฮียตังอะไร หมุนเส้น อย่างเดียวนะ อ้าวลูกพี่
เดี๋ยวจะไปใส่ไข่ต้มที่หน่อย
ตอน70อ้าว อ้าว
ปลา
ปลาครับ
ปลาทูเหรอ
ฮะ
ปลาทูเหรอ
ปลาทู
โอ้ไม่กินหรอกแปลกๆเอานี่
ปลาทูอร่อย
วุ้นเส้น
ต้นหมา
เชื่อผมไหมผัดหน่อไม้นี่ต้องเหลือ
หมูเส้น
เออ ตักให้มันดีๆดี
อย่างเดียวนะ
อย่างเดียว
โอ้ วงไวครับวงไว ครับผม ขอบคุณหลายๆพอดีนะ
เออ
ขอบคุณครับ รวยร่ำรวย คนมา อัด มาเลยครับ ข้าวอร่อยๆครับ อร่อยฮะ ถุงละ30 บาทจ้า มาเลยจ้า ว่าไงจ้ากินอะไรดี กินอะไรดีครับ มาเลย ครับ ครับผม นี่ กลับแล้วจ้ะ ปลาหมึก ใส่ถุงไหม น้ำแข็ง5 บาท